สวัสดีจ้าเกษตรตัวน้อยบ้านสวนสามพ่อ มื้อนี้จะได้พาพี่น้องเฮามาเบิง สวนกล้วยที่ข้างบ้านเนาะค่ะ จะมาเปรียบเทียบให้พี่น้องเฮาได้เบิงว่า ข้อดีข้อเสียของกล้วยหอมทอง กับข้อดีข้อเสียของกล้วยหอมคาเวนดิช เป็นแบบใดเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางเพื่อพี่น้องเฮาอยากปลูกกล้วยหอม จะได้ตัดสินใจถือว่าเอ๊ะอยากสิปลูกกล้วยอีหยังเนาะ ปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชจะดีบ่นอกล้วยหอมทองจะดีบ่นอแม่ดวงจะมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะจากที่ประสบการณ์ที่แม่ดวงปลูกโดยตรงเนาะค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังแม่ดวงก็ฝากพี่น้องเฮากด ไลค์กดแชร์กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แม่ดวงนำเด้อจ้า เว้าหลายเนาะค่ะแม่แม่ดวงมื้อนี้ก็เป็นเบอร์เบอร์ค่ะไปฉีดวัคซีนเข็มสองมา เป็นไข้ค่ะเป็นไข้อยู่ เป็นไข้เบิดคืนเมื่อคืนมื้อนี้ก็กำลังสวงเนาะค่ะตื่นขึ้นมาก็เลยพาพี่น้องเฮามาชมสวนนี่แหละค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชค่ะ จะพาพาเบิ่งกล้วยหอมคาเวนดิชก่อนเนาะ เครือยาวเนาะค่ะ กล้วยหอมคาเวนดิชนี่ข้อข้อดีเพิ่นเลยก็คือเพิ่น เพิ่นให้เครือที่ยาว ที่หลายเนาะค่ะให้เครือใหญ่ เครือที่เห็นอยู่นี่ก็ มีอยู่ มีอยู่ประมาณสิบสองหวีเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ ข้อดีของเพิ่นอีกอันนึงก็คือ มีลำต้นที่แข็งแรงค่ะเพิ่นจะบ่ค่อยหักเนาะค่ะ เพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็จะบ่ค่อยหัก เพิ่นจะให้ เพิ่นสิให้จำนวนน้ำหนักกิโลนี่หลายเนาะค่ะ คือเครือนี่ก็จะได้อยู่ประมาณหกสิบถึงแปดสิบกิโลค่ะถ้าเฮาตัด แม่ดวงจะขายอยู่ที่ กิโลละสิบบาทเนาะ ค่ะเครือนี่อยู่ที่ประมาณหกร้อยถึงแปดร้อย บาทจังซี่นะคะ ก็ถือว่า ได้หลายค่ะได้ได้จำนวนหลายบาทต่อต่อเครือเนาะค่ะ เครือนี่ก็พร้อมจะตัดแล้วค่ะ เพิ่นก็นัดตัดวันที่ยี่สิบแปดค่ะ วันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวแม่ดวงจะได้ถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ ที่จะเห็นก็คือ กอนี่ค่ะ กอนี้แม่ดวงจะ เอาไว้อยู่ที่ สามต้นเนาะค่ะ เพื่อจะต้นนี้ใกล้จะออกดอกแล้วค่ะ มันก็จะมี เครือที่ต่อเนื่องกันเนาะค่ะ ก็คือตัดเครือแก่นั่นออกแล้วก็เครือนี่ก็สิออกดอก อีกบ่โดนเครือตัวนี้ก็จะแก่สินะคะก็สิได้ตัด แล้วก็จะมีต้นน้อยๆอีกที่แม่ดวงสำรองไว้อีกสามต้นค่ะ ข้างๆกันนี่ ฟังข้อดีเพิ่นแล้วก็บัดเทื่อนี้เฮามาฟังข้อเสียเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ข้อเสียของเพิ่นนี่คือแม่ดวง ยกให้อันเดียวคือเพิ่นบ่มยากค่ะ กล้วยหอมคาเวนดิชนี่บ่มยากแห้ง ถ้าจะบ่มให้เพิ่นเป็นสีทองเนาะค่ะให้เพิ่น เป็นสีทองคือกล้วยหอมทองนี่ เพิ่นจะต้องอากาศเย็นเนาะค่ะแล้ว บางหันนี่ ก็มีเครือหนึ่งที่แม่ดวงบ่มเนาะค่ะเนาะจะได้อยู่แบบนี้ค่ะ สุกออกมาเพิ่นก็จะเป็นสีสี เหลืองทองแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้คือค่อนข้างจะสุกแห้งแล้วเนาะค่ะเนาะ มีมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นสุกแห้ง ข้อสังเกตของกล้วยหอมคาเวนดิชก็คือ ตรงหัวของเพิ่นนี่ค่ะเพิ่นจะเต็มไปเลยเนาะค่ะเพิ่นจะบ่ได้เป็น บุบๆลงยาวๆคือกล้วยหอมทองค่ะ ก็ถือว่าสวยงามอยู่เนาะ คันเพิ่นอากาศเย็น ถ้าเพิ่นอากาศเย็นค่ะเพิ่นสุกเป็นสีเหลืองแบบนี้ ขวนเพิ่นก็จะเหนียวอยู่ค่ะเพิ่นก็จะบ่โลนไวแต่ถ้าเพิ่นเป็นสุกสีเขียวคือคืออากาศร้อนเพิ่นสุกสีเขียว ขวนเพิ่นจะโลนไวค่ะเพิ่นจะโลนไวกว่าหอมทองเนาะ นี่ก็คือข้อเสียข้อหนึ่งของเพิ่น เดี๋ยวแม่ดวงจะพาไปเบิ่งอีก อีกกอหนึ่งเนาะค่ะ กอหนึ่งข้างข้างๆกันนั่นแหละค่ะ ย่อแสงแน่เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ดวงถ่าย ช่วงแดดเพิ่น ส่องพอดี นี่ก็จะเป็นกออยู่ข้างๆค่ะ เริ่มจะออกดอกแล้ว แล้วก็จะมีกอหนึ่ง นี่ค่ะ กล้วยหอมคาเวนดิชเนาะ เพิ่นจะได้เครือที่ใหญ่นี่ล่ะคือถือใจ ส่วนรสชาติ รสชาติเพิ่นจะคือกล้วยหอมทองค่ะแต่ว่าจะจะบ่แซ่บส่ำหอมทองนิดนึง ถ้าแม่นให้คะแนนเนาะแม่ดวงให้คะแนนกล้วยหอมทองอยู่สิบแล้วก็ให้กล้วยหอมทองคาเวนดิชนี่อยู่ที่เก้าเนาะค่ะ ก็จะเหลือไว้ จะเหลือไว้อยู่สามตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าต้นเพิ่นสมบูรณ์ เพื่อที่จะให้เพิ่นมีรายได้ รายได้จากการขาย ขายกล้วยนี่คือมีรายได้ อยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เพิ่นได้มีนอค่ะซับนอเพิ่นไปดีแห้ง <laughs> ที่นี่เฮาไปเบิ่งหอมทองกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็มาฮอดแล้ว ในโซนกล้วยหอมทอง ตัวนี้เพิ่นก็กำลังจะออกดอกเนาะค่ะ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งเพิ่น พร้อมจะตัดแล้วเนาะค่ะ พอดีจะได้ตัดพร้อมกันกับกล้วยหอมคาเวนดิช ชื่อ นี่คือกล้วยหอมทองค่ะ กล้วยหอมทอง ข้อดีของเพิ่นก็คือ เพิ่นจะ กล้วยหอมทองนี่ข้อดีของเพิ่นก็คือเพิ่นบ่มง่ายเนาะค่ะ เพิ่นจะบ่มง่าย แล้วก็ราคานี่เพิ่นจะได้อยู่ที่กิโลละสิบห้าบาทเนาะ อยู่สวนแม่ดวงนี่ขายกิโลละสิบห้าบาท แต่ละคือสูงแท้เนาะแม่ดวงจะยืดถึงบ่ นี่คือ ลักษณะของหอมทองเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะมี อันอันนึงอันนี้เพิ่นเขาเอิ่นอีหยังเนาะ <laughs> เพิ่นจะยาวลงมาเพิ่นจะบ่สุดคือกล้วยหอมคาเวนดิชเนาะค่ะ ขอสังเกตง่ายๆ เพิ่นจะบ่มง่ายค่ะเพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะสุกสีทองงามแล้วก็ หัวเพิ่นจะเหนียวเนาะค่ะเพิ่นจะบ่โลนง่าย แล้วก็เพิ่นก็จะมีรสชาติที่แซ่บเนาะค่ะ หวาน โอ้ย่อแสงเนาะพี่น้องเฮาเห็นบ่ค่อยงามแล้วนี่ แต่ว่าข้อเสียของเพิ่นคือน่ะ เพิ่นมีต้นที่อ่อนเนาะ ลำต้นที่อ่อนหักไวค่ะ แล้วก็ เครือนี่จะใหญ่เนาะค่ะเครือนี่ใหญ่แต่ว่า เพิ่นจะบ่ใหญ่ซ้ำหอมคาเวนดิชเนาะ หอมคาเวนดิชจะมีลักษณะที่ใหญ่ในจำนวน แต่จำนวนหลายกว่า ในจำนวนกิโลหลายกว่าเนาะค่ะสำหรับคาเวนดิช ถึงแม้กล้วยหอมทองจะได้จะได้ราคา ต่อกิโลหลายกว่าแต่ว่าหือเปรียบเทียบกันแล้วเนาะค่ะ ถ้าแม่นขาย แล้วกล้วยหอมคาเวนดิชนี่ จะได้ราคากว่าเนาะ เพราะว่าเครือหนึ่งคาเวนดิชจะได้อยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยฮอดแปดร้อยเนาะแต่ว่ากล้วยหอมทองอยู่นี่แม่ แม่ดวงคิดว่าจะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้ากิโลค่ะ อาจจะสามร้อยสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเนาะค่ะบ่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบ เครือนี่ใหญ่เนาะค่ะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะที่จะมา ที่แม่ดวงเว้าสู่ฟังว่า เพื่อไผอยากตัดสินใจว่าจะปลูกกล้วยอีหยังดีเนาะ มื้อนี้แม่ดวงมาเปรียบเทียบให้ฟังอยู่สองกล้วยคือกล้วยหอมคาเวนดิชกับกล้วยหอมทอง กะ สำหรับมื้อนี้กะขอจบเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า